ไปดิยิงให้กูด้วยแล้วกูจะยิงให้มึงเนี่ยยิงปุ่มเนี่ย
อ๋อโอเค ยิงปุ่ม
ยิงปุ่มปุ่มปุ่ม
เอ้าไอ้เชี่ยลืมเปลี่ยนปืน
ไอ้เหี้ยกัน มึงทำเพื่อใคร
ครับเรือ
โอ้โหแม่งใส่เกราะ
ตอนนี้มันกำลังจะขนส่งทุกอย่างที่เป็นของเถื่อนที่มึงว่ามาช็อกโกแลตเฉาก๊วยอะไรทั้งหมดนั่นแหละครับ
โอ้โหอยู่ในคอนเทนเนอร์นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วต้องมาทำลายมัน ทำไมกูเจ็บอย่างนั้นนะ
This ship is huge.
ทำไมปวดท้องอ่ะ
แม่งเอ้ย
เป็นเมนอ่ะ
Do you think they're planning to use it to spread Ouroboros?
รู้สึกว่า
No, using a ship like this would give away their position too soon.
มันมวลมวลอ่ะ มีห้องน้ำไหมแถวเนี้ ย
They must have another plan.
นี่เลยคริสเนี่ยเกาะลาวแล้วก็จัดเข้าไปเลย
เออโอเคขอเวลาแป๊บจะบ้าแล้วไงมาฉีดแล้ว
ใครบอกว่าให้เอายาออกวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็มึงบอกให้กูเก็บช่องไว้ไม่เอาเผื่อไว้อะไรเก็บอะไรเลยมึงก็บอกให้กูไว้เก็บอะไรกูก็เอายาออกแม่ง
นี่ครับดูช่องมันครับมีแม่งทุกอย่างครับยกเว้นยาไอ้เหี้ยเอ้ยของที่จำเป็นไม่เอามาไอ้เวน
โอเคหายปวดขี้แล้วไป
ไม่ต้องเอาถุนนี่ไม่ต้องเอา
ไม่เป็นไรกูเยอะ
ไอ้เหี้ยคลังแสงเคลื่อนที่ไอ้สัส
มาได้ทุกรูปแบบบอกเลย ชี้ทำไมชี้ทำไม ตายยังตายแล้ว เดินยิง
มาเลยกู one shot one kill แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ประหยัดเวลา
เดี๋ยวนะใครยิงอะไรจากตรงไหนมาเนี่ย อ๋อยิงข้างบนไอ้สัตว์
ข้างบนข้างบน
มึงเฮ้ย
โซโซ่เพื่อนโซโซ่โซโซ่
ไอ้เหี้ยมันมีเกาะมันมีเกาะเดี๋ยว
เอา มันไปกลัวดิ
นี่ไงเกาะไอ้สัตว์เกาะไอ้สัตว์นอนเนียน
กูยังยิงเข้าเลยเพื่อน
บัลเลิศอ่ะสวยงามครับ
อันนี้ก่อนอะไร สเม็ด
ไม่รู้
มึงไม่เล่นมุกกับกูเลยนะไอ้เหี้ยได้
อะไรอ่ะมึงเล่นมุก
ป ล่อยเซยได้
อะไรเหรอเมื่อกี้อะไรเหรอ
แย่แย่มากไอ้เหี้ย เป็นเพื่อนที่แย่มากไอ้จัด เล่นมุกอะไรไม่เคยรับเลย
เกาะเสม็ดเหรออ๋อ เกาะเสม็ด
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
<laughs>
จะเสม็ดจะเสร็จเหี้ยอะไรก็ช่างแม่งเหอะ
อะไรวะ ผิดเหรอเนี่ยโอเค
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
อะไร
ข้างหลังกู
เหรอหมาเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันอึดมันอึดอ้าวมันอึด มันอึดไอ้เหี้ย นี่ไงมึงอึดเหรอฮะ
นอนเนียนนอนเนียนหรอ
นี่หมามีระเฮ้ยหมาแดกระเบิดเข้าไปว่ะ
ตายยาก ตายยากชิบหายชิบหายไอ้การช่วยกูด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหมึงเดินมาช้าๆเลย นี่ทำเหี้ยอะไรกูแล้ว
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมีระเบิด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 
กูใช้อะไรดี
เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว Combo combo
สวยงามครับ
หัวมันยังสะบัดอยู่เลยวะ
นะ มันตายยาก
เออแตกละ
เฮ้ยแมวแมว แมวเหรอแมวเหรอแมวเหรอ
แมวมันร้องเอ่งอะ
แมวพันแมวแมวแมวศัลยกรรม
ได้เหรอวะ
ได้ดิเห็นตลกเขาเล่นกัน
โอ้โห
แมวโอ๊ย
โอเคอย่า
ไม่ตายมึงเนียนเหรอมึงเนียนเหรอ เนียนเหรอโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยระเบิดป่ะน่ะ โอ้โห Final Form ว่ะ
เสร็จ กูเป็นไงล่ะ
Final Form ทำไม
อ่อน
Final Form มาแค่นี้เองวะโดนระเบิดแฟลช
ขี้เกียจทำ CG กูอะ
เออคงอย่างนั้นแหละ ไปไหนวะไปทางไหนวะ
นี่แบบนี้ตามกูมาเลยเปิดแมปดิวะ ไอสัตว์ไม่รู้ทางจะมาคอมมอนอีกไอ้เหี้ย
เปิดแบบไม่เป็น เปิด
มึงเล่นมาจะ part สุดท้ายแล้วเนี่ยมึงเปิดแมปไม่เป็นเหรอ
คนเรามันก็มีลืมกันบ้างซึ่งกูลืมทุก part เลย
มึงอย่าเรียกว่าลืมมึงเรียกว่าไม่จำดีกว่า
อ่ะไปทางไหนต่อวะอ๋อนี่ไง
มายังอ่ะ
กำลังไป อีกไกลเลยแหละ
เออเร็วกูรออยู่ เพราะว่ามึงไม่มากูดันไม่ไป เร็ว
อ๋อเห็นแล้ว ทำอะไรอ่ะ
เร็วไอ้มุกเนี้ยเลิกเล่นได้แล้วไอ้เหี้ย หาย ไปกูไม่ทำนะหน้าที่เนี้ยกูจะขออยู่ในกรงนี่แหละ
อันนี้คืออะไร ไอ้ยิงเหรอเหมือนจะ อ้าว
โชคดีเว้ย
อ๋อ
กูอยู่นี่แหละ
กูรู้ละ เออ
ไม่ยิง
เออ
ไม่ออก
เอ้า
ไม่ดูหลังเลย โซโซ่โซโซ่ไปทำภารกิจอะไรให้เรียบร้อย
ไอ้ยิงเหรอ โอเค
ไปเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลย
เออยู่ไหนนะ
ไม่ต้องมาแกล้งโง่ไอ้เหี้ยเร็วๆ
เอ อ๋อ โอ้โห ว่า มึงอะไรเฮ้ยเอาไม่โดน มา
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อืม เฮ้ยโยก
แหม
อื้อ
ดีใจด้วย
เปิด
สักทีสักทีเถอะ
เปิดแล้วสวัสดี
รอนานแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วกูไปไหนเนี่ย
ลงมาดิลงมา
มัน
ลงมาเจอกันตรงที่เดิม
ยา
กูจะได้พ่นยาให้ด้วย
ยา ต้องการยาด่วนๆยา
เอ้าเป็นไรปวดท้องมาเชียว
เจอยาแล้วอ๋อปวดขี้นิดหน่อยแล้วไงต่อ ขึ้นไปเหรอ
ก็ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น
ไง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ อ๋อก็ทางที่มึงโดนขังนี่ไง โอ้ปวดท้อง ยาด่วนๆเลย ดูงี้พกมาหน่อยก็ดีอะ
ปุ่มมันกดตรงไหนว่า F อยู่ไหนว่า
เรื่องของมึงเรื่องของมึงเรื่องของมึงอีดอกไอสัตว์ไป
อะไรวะ
แล้วไปไหนต่อวะ อ๋อนี่ไงของ
กูยังไม่ไปนะกูจะไปรูทก่อนเดี๋ยวกูมา
ก็นี่ก็มีเลยที่รูทเนี่ย
ไม่ตรงนี้มันมีพื้นที่ลับอยู่
อ๋อเสียงมาละมาละ มาแล้วไอ้อ้วนโอ้ยไอ้อ้วนสองตัวยัยเค ไม่ได้การแล้วต้องบัลเลิด
เออ
มันขึ้นมาด้วย โอ๊ย บังอาจต่อยหน้ากูเหรอฮะ มึงควยอะไร
เอา สู้ได้นี่สู้ได้ก็ไม่ช่วยนะอ่ะ เอาสู้มาเลยเอาเฮ้ยอย่าโดดมา ยิงกลางอากาศ
ตายยังอ่ะ ตายละ ได้ตัวนั้นอ่ะตายยังยัง
อ๋อยังไม่ตายอ่ะกูพามันมานี่แหละ
ตายยังยัง ตายละ ของ
ไอ้เหี้ยนี่หิวไหม
หิวดิโอเคขึ้นต่อ
มา มึงไปอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
ไปอยู่ฝั่งนู้นจะกระโดดมาทำไมฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น
อืม มึงแน่ใจเหรอให้กูทำอะไรอีกอ่ะ
ไปดิยิงให้กูด้วยแล้วกูจะยิงให้มึงเนี่ยยิงปุ่มเนี่ย
อ๋อโอเค ยิงปุ่ม
ยิงปุ่มปุ่มปุ่ม
เอ้าไอ้เชี่ยลืมเปลี่ยนปืน
ไอ้เหี้ยกัน มึงทำเพื่อใครกดเร็วๆที่ยิงสิวะ มันมาหากูแล้ว กูจะตายแล้วเฮ้ย ยิง RPG หามไง ยิงมาได้แล้วเล็งตั้งนานนะไอ้สัสมึงไม่รู้เลย
ใครทำมึงเนี่ย
ยิงให้กูก่อนเลย ยิงให้กูก่อนเลย
ฮะ เนี่ยจะยิงอย่างเงี้ย โอ้ย ดีๆนะดีๆนะ
เออ
ดีๆ
รอไปก่อน
ดีๆนะ
เออดีๆแน่แล้วรอไปก่อน
ว่ากูหลบอ่ะ
กูจะไปทำอะไรมึงได้กูมีแค่ปืนพก
เอาเหรอมึงไม่มีปืน
ไอ้เวน
มึงน่าจะมีปืนใหญ่อยู่นี่
กูไม่ได้เอามา
อ๋อ
โอเคหมดอุ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฉียดหน้ากูไปตวง ได้ยินเสียงอยู่ยังมีเสียงอยู่เลย
หมา
อยู่ข้างล่าง
หมาเหรอ
เออหมาเยอะว่ะที่นี่ ไปเถอะที่เหลือช่างหัวมัน
ไป
มันไม่ได้กัดเรา ปล่อยมัน
อืม มีอะไรบ้างเนี่ย
<laughs> ลูด ชุบมือเปิบ
Come on!
เร็วไอ้คลังแสงเคลื่อนที่
reload กัน
รีโหลดแม่งให้ทุกปืนนะ
โอเค ไป บูม
เหี้ยภาพจำยังชัดเจนไอ้สัส ขำขำไอ้สัสเอ้ย
ตั้งใจจริงๆไอ้เหี้ย
กูไม่เชื่อ ปืนพกกับปืนใหญ่มันต้องแยกออกจากกันได้ดิวะ
กูไม่ได้ใช้ปืนใหญ่บ่อย
เหี้ย
แล้วกูไม่ค่อยเปลี่ยนด้วย
ไม่เปลี่ยนเนี่ยตู้มาเลยเมื่อกี้
นึกว่าปืนเล็ก นึกว่าปืนเล็กปูมเรียบร้อย
ไปไหนนะไปไหน
แล้วเออขึ้นทำไม
Hurry up!
เออ
ขอโทษ
Chris! Chris!
ไม่ต้องขอโทษหรอกแค่เดินผิดทาง ยิงกูแล้วค่อยมาขอโทษดีกว่า
เจอแล้วอีนั่นอีฟีมันชื่ออะไรนะฟีดเหรอ
Going on here?
<laughs> ไม่ใช่
Nothing that concerns you.
ฟรีดมัน หยุดก่อนอะไรแบบนี้
We're not giving you an option. Now spit it out!
ไม่ใช่ชื่ออีฟรีด
คนบ้าเลยว่าชื่ออีฟีด มึงทำอะไรในกระเป๋าอะเปิดมาเดี๋ยวนี้
Behave yourselves. Maybe I'll tell you.
มีสองกระเป๋าด้วยเรียบร้อยร่วงกระเป๋าหนึ่ง
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนีอีกแก
I'll give her that much.
ตีนไหวเหลือเกิน
What's this?
อะไรวะนะ นี่มันวัคซีน เถื่อน
วัคซีนโควิดหรือเปล่าเนี่ย
มันจะเป็นวัคซีนเถื่อนนะ
นี่มันพัฒนาไปถึงวัคซีนเถื่อนแล้วเหรอเนี่ย
เออเดี๋ยว ไม่ยอมนำเข้าสักทีทำเองแม่งเลย
อันนี้เหรอไม่ใช่
ทางนี้ทางนี้ อุ๊
ไอ้เสีย
เดี๋ยว
ง อุ๊ทำไม
เจอไอตัวใหญ่วะเนี่ยไอเหี้ยตรงเนี้ย
เหมือนจะใช่
โอเค
เดี๋ยว ก็มันยืนหน้าด้านอยู่นั่นน่ะเห็นไหมนะ
อุ๊ย
เรียบร้อยเรียกแขกเลยมึงทำอะไรเนี่ย
ขอโทษ <laughs> ขอโทษมันให้ stealth ดีกว่าไอ้เหี้ย
ไง stealth มึงไม่ต้อง stealth ไอ้เหี้ยมาถึงเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเราชอบบู
มึงถามกูยัง
โอ้มึงมาเป็นคลังแสงเคลื่อนที่มึงต้องบูแล้ว
ได้เลย ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิงอ่ะมีมันกิ้งหลบ โอ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยมึง มาข้างหน้าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้ยทำไมยิงกูรัวๆเลยวะเฮ้ย
แหม เอาให้ stealth มึงก็แหม
ไม่เตล
ไม่ต้อง stealth แล้วไม่ต้อง
เตลไม่เป็น
stealth แล้วไม่ต้อง stealth ใครยิงกูนักหนาเนี่ยมึงยิงกูทำไมนักหนาฮะ เออ ถังก็มีนี่หว่า เออ
โอเคเคลียร์ โอ้เคลียร์
แน่ใจว่าเคลียร์
ก็เฮียแล้วโอเคได้แล้ว หมด แล้วก็มาเพิ่มอีกแล้ว
นัดเดียวรู้เรื่อง นัดเดียวรู้เรื่องเลยมึง
ไปยิงหัวโจกมันเนี่ย เรียกพวกเลยทีนี้
ก็ว่าทำไมมันยืนหน้าสลอน
โอ้
เออทำอะไร
เฮ้ย อยู่ไหนเฮ้ยมันหิวด้วยกันก่อน
ก็ไม่เห็นใช่ไหม อะไร อ่ะโอเค
เฮ้ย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 โล่โล่เฮียโล่
เออ อะไร เรียบร้อย
หายัง โอ้ยา
รอข้างบนด้วยข้างบนมันรอบยิงเราได้
เออ เดี๋ยวทำเอง
เฮ้ย เออ
ไอ้เฮียนี่ก็หลอยจังเลยเว้ยหลอยจังเลยเฮียไอ้เบเล่แดง
มีเบเล่แทงด้วยเหรอ
มีเหมือนได้ยินเสียงเจ
เหมือนได้ยินเหมือนกัน ข้างหลังข้างหลัง
อะไรวะเฮ้ย
นี่ไงข้างหลังมันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตายไปแล้ว
ไอ้เวนเอ้ย ยา3 ขวดเลยไอ้เหี้ย
ยังอยู่ที่กูอีกขวดหนึ่ง
เอาฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเอาเผื่อมีอะไร
หมดยัง คาดว่าน่าจะยัง
โอ้ไหนไหนอีกไหนอีก
ไหนไหนไหนวะนี่ไง
อ๋อนี่ไงออกมาจากรู
รูไหน โอ้ยไอ้เหี้ย
หมดยัง หมดแล้วแหละ มันน่าจะให้ลงไปในรูนั่นแหละเพื่อน
ยังหมด ยังไม่หมดยังอยู่นี่
รูที่มันออกมาเนี่ย ตามมาเลย
อยู่ในรูก็ง่ายดีนะ
ระยะใกล้แบบนี้ต้องลูกซองแล้วล่ะ
โอเค เป็นความคิดที่ดี โอ้โหเต็มหน้า
เอ้ามึงบังกูเต็มเต็มเลย
ตาย
อะไรอะไรอะไรทำไมไม่ตายวะ
มันยืนนิ่งยังอ่ะเอ้ย
เฮ้ยมันไม่ตายวะเฮ้ย
บั๊กปะเนี่ยเออโห
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงเดี๋ยวนะมึงเป็นเหี้ยอะไรในตัวเนี้ย
บักแล้ว ปล่อยมันปล่อยมันเปลือง
เดี๋ยวนะ อันนี้
ปล่อยมัน อะไรเนี่ยเอา
ไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
ดิไม่ตาย
นั่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมา
เฮ้ยถอย
เรียบร้อย Final Form
เรียบร้อย ไปละกูไปละ
ยังไม่หมดตรงนี้ไม่มีตัวใหญ่อีกสองตัว แบบ big boss อ่ะเอ้ยไม่ใช่ big boss รอง boss เออ
mini boss
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เอาว่าไงพี่
ดีนะกู take cover ทัน อยู่ไหนวะ
ตรงนี้มีระเบิดให้เก็บอีก2ลูกขอแล้วกันนะ
ไปเลย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงกู
มันยิงกูไม่ได้ยิง
อย่ายิงกูตรงนี้ไม่ถังไอ้เหี้ย
เหี้ย กูตกใจหมดใครยิง เดี๋ยวก็ได้หายมาละมาแล้วครับนี่แหละได้เวลาใช้ถังละ
เอ้า โอเค
ไอ้ตัวนี้ไม่อึดด้วย หรือจะเอาปืนไฟรัวๆใส่แม่งเลยดีไหม
มา
โอ้ยเท่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบก่อนหลบก่อน
take cover จึ๊บจึ๊บ ระวังบัลเลิด โดนกูนี่แหละเรียบร้อย ไอ้เหี้ย
Take cover ยิงมันเลยเพื่อนยิงมัน
เลยนี่ไงโอ้โหนิ่งมันนิ่งยังไง
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าว อ้าว ทำไมกูเล่นคนเดียวใช้เวลานานนานโอ้โหเนี่ยกูใช้ไอ้ที่มันต้องวางอ่ะ เนี่ยได้คีย์มาอันหนึ่งเดี๋ยวต้องหาอีกอันหนึ่ง
ไปฟาร์มก่อนก็ได้
เพื่อมียาเพื่อมาเอายาก่อน
ได้
ผสมไปด้วย
ในเวลาผสมยา
แล้วก็กูใช้ของกูเอง
โอเค
หรือกูใช้หรือมึงใช้ของมึง
ใช้ด้วยกันนี่มา ยานี้มันเอ้ากา
ยา
โอ้เวนเอ้ย
อะไรฟิวชั่น
ไอ้เหี้ยมึงกลัวไม่หายเหรอฮะ
ไอช็อตแบบได้มีแต่เราเท่านั้นแหละ แม่งเอ้ย เพราะใครเนี่ย
กูก็เลยจะบอกว่าของกูมันน่าจะคุ้มกว่าอะไรเงี้ยมันหาเก็บได้ไง
ไม่ โอเคได้อีกทีแล้วได้แมงมาอีกตัวงปะวะ หมดแล้วเนาะ
มีอะไรให้มีอะไรอีกไหมเนี่ยแถวเนี้ย
หมดแล้วไม่มีรีบไปเถอะ
โอเค ลูดปื๊ดผ่านตลอด
เฮ้ยขอให้จบเถอะจะได้เอายา ยังไม่จบ
ไม่จบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เข้าข้างเลยสัตว์เอ้ย
แม่ง มันยิง
อะไรไม่รู้นะแต่กู take cover ก่อนแล้วตอนเนี้ย
มันยิง take cover พังได้นะ เฮ้ยนี่ไงยาเนี่ย
โอ้อู้อู้ไม่มีโล่ไม่มีโล่
ไม่มีโล่อะมึงยิงเหรอมึงแรง แรงคนเดียวเหรอมึงคิดว่ามึงแรงคนเดียวใช่ไหม อ้าวตาย
ยิงขายิงขาขา
เรียบร้อย
โอเค
เออข้างล่างข้างล่างวะ
เดี๋ยวกูยังไม่พร้อม
นี่เหี้ยเกือบไป นะมึงแรงคนเดียวเหรอมึงคิดว่ามึงแรงคนเดียวใช่ไหม
อัดมันไว้เพื่อนสวนมันสวนมัน
แรงคนเดียวใช่ไหม อ่ะยังไม่ตายแรงคนเดียวใช่ไหมมึงคิดว่ามึงแรงคนเดียวใช่ไหม เอ้ยสองนัดแล้วมึงยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โหสไปเดอร์มุม
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยระวังระวังมันเอาจ่อหน้ามึงเลย
ไม่สนิทอย่ามาจ่อหน้า
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วสไปเดอร์มุม
หงิกไปดิมึงหงิก มึงจะเอาหัวปลีมาถูหน้ากูงั้นเหรอฝันไปเถอะ
จบแล้วเล่นกับมึงนี่ง่ายง่าย
ไม่นะกูว่ามันก็ไม่ง่ายนะ
กูเล่นคนเดียวโคตรยากเลย
ถึงไหนถึงกันถึงยังเนี่ย
Come on!
แป๊บหนึ่ง
รีโหลดรอ
ไปลิฟต์อีกแล้ว เฮ้ย จบจบขอร้อง
จบ
แม่งเอ้ย
โชว์ไปเข้าข้างเลยนะ ไอ้สองตัวนั่นนะ ยิงกันเองอีกหน่าโง่จริงๆดูดิไอ้คนนี้เป็นคนยิง
โดยเฉพาะไอ้ตัวนั้น <laughs> มันโฟกัสที่กูด้วย
นี่ครับคนที่เคยโดนบาซูก้ายิงมาก่อนอาการจะเป็นแบบนี้
พวก X-Men ที่เหลือไปไหนไม่มีใครมาช่วยฉันเลย
ไปชาวซีเวียแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ เออ ฉันจะเป็นพระเจ้าคนต่อไป ฉันไม่ต้องการ X-Men อีกต่อไปแล้ว ในเมื่อไม่มีใครมาช่วย แรคคูนซิตี้ก็ต้องล่มสลาย
พูดไปเรื่อยเลยนะมึงเนี่ยไอ้แก่เนี่ย
เลอะเลย ยังไม่หยุดพูดอีก
<laughs>
กูไม่รู้จะตายก็ได้ เมื่อไหร่มึงจะหยุดพูด
กูไม่รู้จะพากอะไรต่อแล้ว มากู
เมื่อไหร่มึงจะมาฆ่ากู
เดี๋ยวกูกำลังเดิน
กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ยังไม่ฆ่ากูอีก ถ้ามึงยังไม่ฆ่ากูจะเป็นพระเจ้าแล้วนะ
นี่
โอ้เรียบร้อยตายสักทีหมดทุกข์หมดโศกไล่แก่ เรียบร้อยครับ X-Men สูญพันธุ์ไปแล้วไม่มีใครเหลืออีกต่อไปแล้ว
อยู่มา7 ปีแล้วไอ้เหี้ยตายซะไอ้สัส
เออ เรียบร้อยครับชาวเซเวีย
The right to be a god.
สรุปมึงอะไรกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ย
You.
มัวซัวไม่มีแก่นสาร
พระเจ้านะไม่ใช่มึง
Arrogant even until the end.
แต่เป็นกูคนนี้ต่างหาก
Only one truly
ฉันจะก่อตั้ง X-Men ขึ้นมาใหม่ทำไม
being a god deserves that right.
เป็นไร X X Men แหม
The right.
ไปทางขวา
ไปทางขวานะ บอกกูแค่นี้เหรอเออจบสักทีจะได้ไปเอายา
<laughs> มึงน่าจะได้รางวัลไอ้เนี่ยยิงเพื่อนดีเด่นในสัตว์เอ้ย
ไม่มีอ่ะ